ครับและนี่คือุ้
ซ มยำครับ
ซุ้มยำอ่า
อ่าเราเตรียมเครื่องไว้ให้ลูกค้ายำเองก็จะมี
โอเค
ทุกอย่างฮะยำ
โอ้อันนี้คือข้าวโพดนี่แบบสุกแล้วนะครับ
เอาข้าวโพดเอามาเอาไปตำก็ได้ฮะ
และนี่คืออะไรเอาออก
เอาตัวนี้ตัวตัวนี้คือหม้อหม้อสำหรับคนยำเออสำหรับคนยำต่างทำเอง
หม้อไว้สำหรับยำนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย
ตัวนี้ก็ตัวนี้เด็ดตัวนี้ผมชอบครับ
ตัวนี้คืออะไรครับ
หอยนางรมครับ
กินแล้วนอนไม่หลับใช่ไหมครับ
กินแล้วนอนไม่หลับฮะแล้วก็มีน้ำพริกเผาให้เครื่องเคียงให้นะครับ
น้ำพริกเผาให้โอ้ยเครื่องเคียงให้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้า
ใครจะมาไอ้อย่างนี้ถ้าคนมาดึกๆนี่จะพอได้พวกนี้ไหมฮะ
ได้ฮะเรามี
โอ้เราเติมให้ตลอดใช่ไหมครับนะครับร้อยเก้าเก้านะครับ
เติมให้ตลอด ไม่ต้องห่วงโรงงานอยู่กับเราเลยฮะ
อ้าวนี่นะครับเนี่ยมีน้ำจิ้ม
ตัวนี้ก็กุ้งแช่น้ำปลาครับผม
กุ้งแช่น้ำปลา
ตัวนี้น้ำจิ้มราดได้เลยครับ
น้ำจิ้มราดได้เลยอ่าเนี่ยนะครับ
อืมเราทำน้ำ น้ำยำให้ลูกค้าเรียบร้อยมาก็ได้เลย
เหมือนกับว่าลูกค้าอยู่อยู่อ่าเหมือนอยู่ที่อยู่บ้านเลยเนาะเออได้มายำอ่ะอ่ะต่อ
ใช่ครับผม อ่าฮะ ร้อยเก้าเก้ารวมทุกอย่าง
ร้อยเก้าเก้าไม่มีอีกแล้ว
อธิบายยังไม่หมดเลยเนี่ย
อ่าตรงนี้เผื่อใครหิวมากๆทำไงต่อ
อ่าอันนี้เป็นออเดิร์ฟครับเป็นออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟของลูกค้านะครับเป็นออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟนะครับคุณผู้ชมครับ นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
อ่ามัน
มัน
มันทอดมันปลากายครับ
ทอดมันปลากายนะครับป๊าด
ใช่ครับ ไก่นี่หมึกวงทอด
หมึกวงทอด
อันนี้จ้อเห็ดหอมครับ
จอเห็ดหอมนะครับ
อันนี้ไก่คาราเกะ
ไก่คาราโอเกะ
อันนี้ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป
แล้วก็มีหยก
มีหยกนี่สิ่งที่ผมชอบไส้กรอกไก่
อันนี้ไส้กรอกไก่ไส้กรอกไก่
นะครับแล้วก็
นะอันนี้ก็ไก่ป๊อปเหมือนกันครับ
ไก่ปังนี่นี่
อันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะฮะ
ปอเปี๊ยะนะครับอันนี้ของเด็กๆชอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายครับมันฝรั่ง
แล้วตอนนี้ตามมานี่ดูผักของโอ
ตามเป็นตัวนี้ผักฮะเรามีให้
้ยไข่ก็มีเป็นแผงๆเลยนะครับ
ไข่ก็มีแผงเอาได้เลยไม่ต้องขอฮะ
เห็นไหมฮะยกแผงนะฮะแล้วก็ถัดมานี่วุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้น
ครับมาวุ้น ใช่ครับแล้วก็ผักต่างๆฮะ
โอ้ย
อ่าทั้งองค์ทั้งโอ
แล้วแล้วแล้วนี่เวลาผมกินเสร็จแล้วผมอยากกินของหวานทำไงไปไหนอะ
เชิญด้านนี้ครับของหวานต้องมาอีกมันไกลเหมือนกันครับมันมันมันเยอะ
ไปเลยไปเลย วันนี้วันแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้น้ำจิ้มนะฮะอันนี้อันนี้น้ำจิ้มฮะ
โอ้นี่ครับเกือบลุยครับ
ไอ้น้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะของเราเด็ด
อันนี้ซีฟู้ดนะครับ
อ่าน้ำมะนาวอย่างหอมนะฮะ
โอ้ยผม
ซุกี้แล้วก็ไอ้นี่น้ำจิ้มหมูกระทะของเราครับ
น้ำลายสอเลยครับ อ๋อนี่น้ำจิ้มสุกี้นะครับแล้วก็นี่หมูกระทะเอา
ฮะไอ้นี่น้ำจิ้มหมูกระทะ เรามีสามน้ำจิ้มนะครับ
มันมีที่ลงที่ล้างให้สะอาด
อืม ตัวนี้หม้อตัวนี้ไว้สำหรับต้มนะฮะ
ต้ม
อ่าต้มปูต้มกุ้ง ย่างไม่ทันใจมาต้มได้เลย
ต้ม คือลูกค้ามาต้มเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ
แล้วก็เชิญ้ด้านนี้
นี่ซุ้มของหวานนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่อันนี้ก็สำหรับเด็กๆนะฮะไอติมไอศครีมนะ
ไอศครีม ตักได้ตามสบายนะครับตักได้ตามสบายนะครับโอ้
ตักได้ตามสบายนะฮะตักได้เลยที่ตักอยู่นี่ครัวไอติมอยู่นี่อันนี้ของหวานครับอันนี้แม่ครัวเพิ่งทำออกมาครับ
มีเป็น ของชอบผมเลยครับคุณผู้ชมครับว้าวว้าวเอาคนเลยครับให้คุณวุฒิดูซุ้มของหวานนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้อร่อยนะฮะเนี่ยอ๋อนี่ของหวาน ซุ้มของหวานนะฮะ อันนี้ของหวานครับอันนี้ของแข็งนะฮะ
โอ้ย นั่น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 
อ่าแล้วก็แตงไทยเราก็
โอ้ยเอาผลไม้ผมเห็นแล้ว
ตัวนี้ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งฮะ
รอแป๊บหนึ่ง
เค้กกำลังมาจากโรงงาน
อ๋อนี่เค้กเลยนะครับซุ้มเค้กนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่เค้กเราสั่งเค้กมาจากโรงงานรอแป๊บหนึ่ง้
โอ ย
อันนี้ผลไม้ครับ
ผลไม้มะม่วงปอกกินเองเลยข้าวเหนียวมายังข้าวเหนียวมายัง
ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงปอกกินเอง ข้าวเหนียวกำลังเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวคนออกมา
รอข้าวเหนียวรอข้าวเหนียวมีเงาะนะครับ
แล้วก็มีเงาะไอ้นี่ก็ผลไม้ตามฤดูกาลครับแล้วก็ให้ตามฤดูกาลเลยฮะ
โอ้ โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคครับ
พวกนี้ ครับผม